สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอกุ๊กนะคะ กับช่อง KUKKAI TAROTWORLD ค่ะ ก็ยังอยู่กับกุ๊กนะคะ เหมือนเดิมเนาะ วันนี้หน้าตาคลิปก็จะแปลกไปไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นห้องทำงานกุ๊กเอง ทีเนี้ยเดี๋ยวกุ๊กขอดู topic ก่อน อันนี้ topic วันนี้ก็คือเป็นความลับในใจเขาที่เขาไม่ได้บอกเราเนาะ ก็คือความลับในใจเขาอะไรเงี้ยเนาะ โดยวันนี้กุ๊กจะใช้เป็นตัว Steampunk นะคะทุกคน มันจะเป็นไพ่แนวแบบลึกลับความลับจริงๆเนาะ ซึ่งกูก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะ ฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะอ่านไพ่แบบว่าให้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบว่าจูนกับไพ่นิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวกุ๊กจะมีให้เลือกสามใบเหมือนเดิมเนาะ สามใบเหมือนเดิมเห็นชัดไหมเดี๋ยวนะ หัวมันฟูอะเพราะว่าแสงมันลงนะคะทุกคน อัดตอนเช้าก็งี้แหละ <laughs> โอเค เรามาดูกันเลยค่ะทุกคน อันนี้เหมือนตาแดง เพราะว่าคลิปที่แล้วแบบอ่านไพ่เราร้องไห้ทุกคน ถ้าทุกคนยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะ ก็ไปดู <laughs> คลิปไอเนี่ยอะไรนะ เขาอยากเป็นอะไรกับเราในตอนนี้เนาะอืม เผื่อใครอยากดูนะคะ โอเค มาดูความลับ ความลับเดี๋ยวกุ๊กให้เลือกสามใบนะคะ ทุกคนทำสมาธิเนาะ ดูที่ใบแรกนะคะ ใบแรกคือ Five of Swords Five of Swords นะคะ ก็คือห้าดาบ ใบที่สองนะคะ The Lover นะคะ The Lover เนาะ เห็นไหม โอเค ใบที่สาม The Hierophant นะคะ The Hierophant โอเค ทุกคน เดี๋ยวกูให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะห้าดาบสองนะคะ The Lover สามนะคะ Hierophant เลือกอันที่โซจึ้งที่สุดนะคะ ก็คือดูอันที่แบบว่ารู้สึกว่า ดึงดูดนะคะ มันจะดึงดูดพลังงานของเราไป นั่นก็คือดวงของเรานั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวกุ๊กจะเริ่มที่คนกองแรกเนาะ คนกองแรกก็คืออันนี้นะคะ คนกองแรกค่ะห้าดาบ มาดูกันว่าความลับ ของคุณกับเขาคืออะไรเนาะอืม ขอเซ็ตผมก่อนนะ รู้สึกแปลกๆ โอเค ความลับคุณกับเขาก็ขอดู ความคำใบ้นิดนึงความสัมพันธ์นี้ คำใบ้ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำงานด้วยกันหรือว่าเรียนด้วยกันมาก่อนนะคะ เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วในสังคม อ่ะฮะ เป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ เออ energy เป็นเพื่อนจริงๆนะคะสองความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่กุ๊กมองว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักสามเศร้าได้นะ ก็ต้องต้องอ่านเนาะ เพราะว่ามันดูเป็นอย่างนั้นจริงๆสามความสัมพันธ์เนี้ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ มีเสน่ห์มากเพื่อนเยอะนะคะ แล้วก็ดูแบบ มีตัวเลือกแล้วก็แบบเออไม่เลือกสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้คือคำใบ้เนาะคำใบ้อาจจะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยได้นะ เพื่อนรักเพื่อนหรือแอบชอบในที่ทำงานอะไรเงี้ยได้หมด ความสัมพันธ์มันยังดูไม่ได้พัฒนาอะไรกันขนาดนั้น เออประมาณเนี้ย เพราะยังติดปัญหาอะไรอยู่อะไรเงี้ย ทีนี้ขอดูความลับในใจเขาเลยค่ะ ความลับในใจเขาที่มีกับเรานะ โอเค ใบแรกค่ะ Ace of Wands ความลับในใจเขาที่มีกับเราในตอนนี้คืออะไรรู้ปะ อยากคุยด้วย เออ คือแบบ ทุกคนเห็นไม้ที่มันพุ่งออกมานี่ปะ คือแบบไม่ไหวแล้ว อยากคุยด้วย อยากแชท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 มากนะคะ อยากจะพิมพ์มาเยอะมากๆ หรือพิมพ์แล้วลบ พิมพ์แล้วลบ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลยอะ อันนี้คือความลับในใจเขานะ เหมือนเขาเล็งเป้าละ อยาก อยากแชทละ อยากคุยละ เออ อยากลุยละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วอะไรอีกคะ ความลับในใจเขาคือมันมีจริงๆนะทุกคน คนกองเนี้ยบอกเลย มันขึ้นเจ็ดดาบ เขามีความลับในใจอะเกี่ยวกับเรื่องของเรา ที่มันปกปิดไว้ เขาปิดใจก็ได้นะคนกองเนี้ย หรือว่ามัน มัน มันรู้สึกว่ามันมีอะไรในใจที่เขาไม่ได้บอกเรา กูขอดูหน่อย อะไร คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะมีเซนส์ อ่า เป็นคนมีเซนส์อะ เขาเป็นใครวะ <laughs> คือตามภาพทุกคนมันเป็น High Priestess คนคนนี้หนึ่งนะมีเซนส์ สองดูดวงเป็น ดูดวงเรื่องเราด้วย แบบว่า ดูเก่งอะ เออ ดู ดูเรื่องเราส่องชีวิตเราทาง ทางโหราศาสตร์อะไรเงี้ย เออ อย่างเงี้ยเลยอะ แอบส่องแอบมองชีวิตเราอยู่เสมอ อันนี้คือความลับเลยนะ เขาอาจจะไม่เคยบอกเราก็ได้ แต่เขาอะดูดวงเรื่องเรานะคะ หรือว่าเอาเราเนี่ยไปดูดวง ถ้าเขาเปิดไพ่เป็นอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนกุ๊กอย่างเงี้ย ก็เปิด เหมือนแบบบางทีกุ๊กก็แบบว่า เอออยากรู้ใช่ไหม เออ ก็ ก็เปิดหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ที่เป็นหมอดูเพราะว่าอะไรรู้ปะ ก็คืออยากรู้ <laughs> เป็นหมอดูเพราะเราอยากรู้ค่ะ เนี่ย มันมีความลับจริงๆทุกคนดู Eight of Swords ดิ ความลับในใจของเขาที่เขาไม่ได้บอกเรา ทำไมกุ๊กไม่เห็นวะว่ามันคือเรื่องอะไร ขอคาดคั้นก่อน ขอคาดคั้นก่อน เรื่องอะไรอย่าบอกหน่อยได้ไหม บอกมาสิ Ace of Wands คือเขา มันมีเรื่องในใจอันหนึ่งที่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับเราเลยนะ เขามี passion กับเรามากนะ ถ้าเราไม่รู้รู้ไว้เลย รู้ไว้เลยนะ <laughs> ว่าเขาอะชอบเรามาก อยากคุยกับเรามาก อยากพุ่งเป้ามาหาเราแล้ว แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งในใจของเขาที่เขาไม่เคยบอกกับเราก็ได้ คนคนนี้อาจจะยังไม่เคยบอกความรู้สึกกับเราก็ได้เนอะ คือตามหน้าไพ่กูก็ต้องบอกว่า หนึ่งอาจจะเป็นแอบชอบก็ได้ หรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน แล้วตัวเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึก ไม่ค่อยได้แสดงออก ไม่ค่อยได้พูดหรอกว่าเออรักนะ ชอบเรานะ ชอบเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าก็ค่อนข้างหมกมุ่นในเรื่องเรานะ เอาเรื่องเราไปดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณเนี้ย ความสัมพันธ์มันดูไม่ชัดเจน แต่ความลับในใจเขาเลยอ่ะ มันคือ Ace of Wands ค่ะทุกคน ถ้าใบนี้คือนะ กูค่อนข้างมั่นใจนะ ความลับในใจเขาหนึ่งคือเขาชอบเรามาก อืม ชอบ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากมาคุยกับเรานะ แล้วก็ในเรื่องสิบแปดบวกด้วย แบบ คือคิดอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนั้นกับเรา แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่คลิป Sexy Tarot นะคะ ถ้าใครชอบ สิบแปดบวกก็ไปดูในช่องกุ๊กนะ เออ มีแบบ สิบแปดบวกนะคะทุกคน โอเค โอเค อันนี้ความลับ ความลับมีแค่นี้เหรอ ความลับในใจน่ะนะ ก็คือเหมือนอยากคุยแล้วก็ชอบแค่นี้เหรอ อีกนิดนึงได้ไหม อุ้ยไพ่บอกว่าเดี๋ยว ออกมาหมดเลย ความลับ โอเค ทุกคน คือไพ่บอกแค่ว่า คนกองเนี้ย รู้แค่นี้แหละ เออ อย่ารู้มากกว่านี้เลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากให้รู้อะ เออ มันเป็นสิ่งในใจเขาที่เขาไม่อยากให้รู้อะ แต่ว่าเราดื้ออะ อยากรู้ ดูหน่อยได้ปะ <laughs> วิเขาไม่ให้ดูอะ เขาดุแล้วเนี่ย หนึ่งดาบขึ้น โอเค กูไม่ต้องเปิดต่อดีไหม ทำไมเขาต้องดุเราด้วยอะ ก็เราอยากรู้ไม่ได้หรอ ใจร้าย อีกใบหนึ่งก็ได้ อีกใบหนึ่ง อยากรู้อะ โอเค รู้ไว้แค่นี้ว่าเขามีแผนกับเราในอนาคต คนคนนี้นะ ความลับของเขาคือเขา คือเขามีเราอยู่ในแผนอนาคตของเขา แผนก็คืออะไร การเริ่มต้นความสัมพันธ์ การอยากมาพูดคุย การพัฒนาความสัมพันธ์ การชอบเรามาก ไพ่ให้รู้แค่นี้นะคะ คนกองที่หนึ่ง เพราะเขาดุกุ๊กแล้วเนี่ย เขาบอกว่า เออ ไม่ต้องรู้หรอกเนี่ย แล้วเขาก็ เอาดาบฉับอย่างนี้เลยอะ แบบว่า เออ ไม่ต้องรู้หรอก แสดงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาแรงอยู่ <laughs> เนี่ย เพราะเขาเป็นสายนี้เว้ย เขาเป็นไฮโลแฟนน่ะ เขาชอบเล่น เล่นของหรอ ไม่ คือไม่ได้เล่นของหรอก แต่เหมือนว่าเขาอาจจะเป็นคนสายมู แล้วอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย คุ้มครองก็ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ เป็น feel นั้น คือเหมือนแบบ ไม่ให้รู้อะ เป็นไรอะ เออ โอเค คนกองที่หนึ่งค่ะ ยังไงก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้แม่หมอ คนดื้อคนนี้ด้วยนะ โอเค แล้วก็ต่อไปคนกองที่สองค่ะ คนกองที่สองเนาะ คนกองที่สอง คนที่เลือก The Lover The Lover นะคะ The Lover The Lover มา เรามาดูกันค่ะ คนกองที่สอง อุ๊ย ตอนนี้ฝนตกด้วยอะ Amazing ปะ อันนี้เดือนอะไรนะ กุมภา ไม่ใช่หน้าฝนเนาะ เออ แต่ว่าฝนตกอะ มันเป็นไรปะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่ะทีนี้ เรามาดูคำใบ้นะคะทุกคน คำใบ้ของความสัมพันธ์นี้ อือฮึ ไม่กูกำลังมองว่าแบบเฮ้ยมีใครแอบมองเราอยู่หรือเปล่า <laughs> โอเค คำใบ้ของความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ อ่าเขาเหมือนเป็น เอฟ ซี เราเลยอะคนคนนี้ stalker ปะเนี่ย คือดูดิ เขาส่องเราตลอดนะ คือเหมือนว่าถ้าอยู่ไกลกันน่ะ ก็คือส่อง ส่องตลอด เป็นอะไรอะคนคนนี้ <laughs> ความลับ เอ้ย เออ ไม่ได้ความลับ คำใบ้ คำใบ้ความสัมพันธ์นี้ กูรู้สึกว่าหนึ่งอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันดูอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือส่วนใหญ่ก็จะคุยกันทางออนไลน์เนาะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ส่องกันไปมาก็ได้ แล้วก็เหมือนมัน มัน มันเหมือนใกล้ได้จะ commit เรานะ มันขึ้นสามไม้ มันเหมือนแบบความสัมพันธ์นี้มันก็ดูมั่นคงระดับหนึ่ง แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ อืม กูรู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งที่พยายามในความสัมพันธ์นี้มากนะคะ ลงทุนลงแรงลงเวลาให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าจะทำงานที่เดียวกันก็ได้ เรียนที่เดียวกันก็ได้นะคะ แล้วก็ Four of ว้าวว้าว มันเป็นความสัมพันธ์ที่กูรู้สึกว่ามันเหมือนใกล้ที่จะถึงเวลา ที่มันจะมั่นคงแล้ว ยังไงไม่รู้ ประมาณนี้ อือฮึ มันเหมือนมีความรักกันตรงนั้น หรือว่ารู้ว่ารักกันแล้วก็ได้นะในความสัมพันธ์เนี้ย รู้ว่าเออชอบก็ได้ในความสัมพันธ์ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามมาก ที่อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยเออมันมั่นคงมันสำเร็จ คือลงทุนลงแรงทำทุกอย่าง มองอนาคตร่วมด้วย อันนี้นะคะคือ energy เนาะ ทีเนี้ยถ้าคำใบ้ไม่ตรงก็ฟังต่อได้นะคะ เพราะว่าเราเลือก The Lover เนาะ เราจะมาดูความลับในใจของคนคนนี้ที่เรานึกถึงกันนะคะ เรามาดูกันเลย ความลับอะไรคะที่เขามีในใจเลยอะ กับเรานะ กับเรา ความลับกับเรา ความลับ กุ๊กชอบไพ่ ไออันนี้มากเลยอะ เอ่อ สตรีมพังนะคะ ชื่อ มันดูเป็นไพ่ที่แบบเหมาะกับการทำคอนเทนต์นี้มากความลับ Page of Pentacles นะคะ อ่ะ ทุกคนดูตามภาพ มันดูเหมือนมีความลับจริงๆนะ ความลับอะไรอ่ะ กูขอดูหน่อย กูรู้สึกว่ามันมีความลับอะไรบางอย่างนั่นแหละ ที่เขาบอกเราไม่หมด เห็นปะเขาเปิดม่านแค่ฝั่งเดียว ให้เขาให้เรารู้แค่ฝั่งเดียวอ่ะ เออ ประมาณเนี้ย เราก็ขึ้น Page of Swords นะคะ Energy ไพ่วันนี้มันมีความเป็นเด็กสูง ยังไงไม่ หนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะ มาต่อคนกองที่สองเนาะ เมื่อกี้มีสายเข้านะคะ ก็คือกูรู้สึกว่า energy คนกองเนี้ยมันมีความเป็นเด็กสูงจังเลยนะคะ ในในความสัมพันธ์เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือไพ่จะสื่อถึงอะไร เดี๋ยวกูขออ่านก่อนนะคะ ทีนี้ความลับในใจเขา กูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็น Page of Swords เนาะ Page of Swords แล้วก็มีบอลลูนข้างหลัง มันเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกเราหรือเปล่า อืม กูขอดูหน่อย นั่นแหละมันมีจริงๆ นั่นแหละ คนที่มาดูกองนี้เนาะ Two of Pentacles นะคะ The Magician นะคะ ความลับเหรอ คนกองนี้อ่านยากนะเนี่ย ความลับ ความลับ กูขอดูหน่อยว่าสองใบนี้คืออะไร ให้เวลานิดนึงนะคะทุกคน โอเค ความลับก็คือว่า คนกองนี้ เขาอะมีสิ่งที่เขาบอกเราไม่หมด เออ นะคะกูรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของ ความสุขอะไรบางอย่างของเขาก็ได้นะ เออ หรือว่าเนี่ยมันขึ้นไพ่ไปนะทุกคน Nine of Nine of Cup อะไรเงี้ยหนึ่งคือความลับของเขาเลยนะหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ ไปเที่ยวแบบกลางคืนก็ได้นะ ดื่มไวน์ดื่มอะไรอย่างเงี้ย ความลับอะไรของเขาเนี่ย แล้วก็ บางทีเขาอาจจะ อันนี้กูก็ต้องอ่านเนาะ บางทีเขาอาจจะ ยังเปิด option อยู่ แบบว่าสมมติเออคุยกับเรา แต่ว่าเออเปิด option อยู่ว่าแบบก็มีคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุยกับคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้แบบ เหมือนพอเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าเห็นป้าเด็กที่มันอยู่กับบอลลูนอ่ะ มันเหมือนพร้อมขึ้นบอลลูนไปตลอดเวลา พร้อมที่จะผจญภัย อะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันก็เลยดูเป็น อันนี้คือความลับของเขา อืม แต่ว่ากุ๊กมองว่าถามว่ามันเป็นความลับที่แย่ไหม คนคนนี้เป็นคนฉลาด The Magician ขึ้นนะคะ เขาเป็นคนฉลาดแล้วเขาคุมเกมได้ เออ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความลับที่แย่ไหม ใช่ไหม ในฝั่งเรามันเป็น Two of Pentacles อะกูรู้สึกว่าเหมือนเราพยายามไล่ตามเขาตลอดเวลาก็ได้นะในความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่พยายามแล้วก็เริ่มเหนื่อยละในความสัมพันธ์ เพราะเห็นละเห็นปะเราปั่นจักรยานเนี่ย ปั่นอยู่นั่นแหละ คือเหนื่อยไหม คือคนกองนี้เหนื่อยไหม เออ ขอดูหน่อยความลับ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ถ้าเรื่องเรื่องนี้แล้วมีอะไรอีกไหม ที่ไม่แบบเป็นความลับเลย The Emperor อืม โอเค Ten of Wands The Empress Knight of Cup แป๊บนึงนะ คนกองเนี้ยกุ๊กต้องใช้เวลาเยอะมาก เพราะ เพราะ คนคนนี้เขาฉลาดไง เขาเป็น The Magician อะ เขาเป็น The Magician อะทุกคน เขาฉลาดเกิน กุ๊กต้องขอแบบดูแบบละเอียดนิดนึงนะ โอเค กุ๊กจะอ่านเป็นแบบนี้ละกัน ความลับของเขาคือหนึ่ง ฟังนะ อันนี้ในกรณีถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้คอมมิตกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์แบบโสดหรืออะไรอย่างเงี้ย ความลับของเขาคือเขารู้สึกว่าเขาชอบเรา เออไอ้กุ๊กจะสองแบบอะ เออ แต่ทุกคนต้องลองดูนะ ลองดูสถานการณ์ตัวเองเนาะ น่า น่าจะพอรู้อยู่ คือเขารู้สึกว่า คือเขารู้สึกว่าถ้าสมมุติตอนนี้ความสัมพันธ์เรากับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะ คนกองเนี้ยสมมติคนมาฟังแบบโสดนะ เขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่สามารถเป็นแฟนเขาได้ แล้วเขาก็คิดด้วยว่าจะให้เราเป็นในอนาคต เออ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด เพราะว่าเขาจดแล้ว พอเขาจดหลายอย่าง เหมือนหมีเนยอะ น้องหมีเนยเวลาแบบชอบอะไรก็จด ไม่ชอบอะไรก็จดเนี่ย เออ เหมือนจดแล้ว จดแล้วว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะเป็น The Empress ได้ เพราะตัวเขาเนี่ยเป็น The Emperor นะคะ อ่า เป็น The Emperor คือสามารถคู่กันได้ ราชินีกับราชาที่คู่กัน แม้เส้นทางเนี้ยจะยากลำบากสักแค่ไหนนะ สิบไม้ขึ้น หรือเส้นทางเนี้ยมันจะโรยไปด้วย ไม่ใช่กลีบกุหลาบอะ โรยไปด้วยอะไรเนี่ย โรยไปด้วยไพ่ <laughs> โรยไปด้วยแบบอะไรก็แล้วแต่ เขาจะทำให้มันเกิดขึ้นนะ เพราะเขาชอบเรานะ แล้วเขาก็จดไว้แล้วว่าเขาจะทำอะไรบ้าง อันนี้คือ energy ของคนที่โสดนะ แต่ถ้า energy ของคนที่เขามีทางเลือก หรือว่าเป็นรักทางเลือกนะคะทุกคน หรือความสัมพันธ์ไม่เคยชัดเจนมาเลย กูรู้สึกว่าถ้าเขามีทางเลือก และถ้าเขามีแฟนเขาแบบหรือว่ามีคนที่เป็นตัวจริงมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเขากับคนนั้นน่ะ มันเหนื่อยแล้วทุกคน เขากับคนนั้นน่ะ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างเหนื่อยจนมาแบบสุดทางแล้วอ่ะ เออ แล้วเขาก็จดไว้หลายอย่างหลายสิ่งในความสัมพันธ์เขากับคนนั้นน่ะ เออ แต่ถามว่ามันยังมีความรักอยู่ตรงนั้นไหมกับคนนั้น เขาก็มีความรักอยู่นะกับคนนั้น มีความผูกพันอะไรกันมา หรือเขาทำอะไรร่วมกันมาลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ร่วมกันกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อยู่ แต่กูรู้สึกว่าเขาอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหนื่อยแล้ว เออ มันเป็น มันเป็นฟีลนั้นอะความลับที่เขาไม่เคยบอกเราอะเออ ก็เหมือนว่าเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อยากที่เหมือนจะ จะรักกับใครสักคนหนึ่งที่มัน ที่มันมองอนาคตร่วมได้ เออ ประมาณเนี้ย ซึ่งมันขึ้น Three of Cups เนาะเนี่ยเห็นป้าเหมือนเขาอาจจะมีตัวเลือกจริงๆด้วยอะเออ แล้วก็ที่เขารู้สึกและไม่เคยบอกก็คือความสัมพันธ์ที่เขามีหรืออะไรเงี้ย มันเหนื่อยแล้ว หรือตัวเลือกอื่นๆที่เขามีอ่ะ เขารู้สึกว่ามันแบบไม่ใช่ แล้วเขามองหามองหา The Empress คนที่จะมารักกับเขาจริงๆอ่ะ ใช่เราไหม กูขอดูหน่อย อันนี้กุ๊กถามแทนในส่วนของรักทางเลือกเนาะ ใช่เราไหมคะ ความลับในใจ อุ้ยไพ่กระโดดออกมา Five of Pentacles Judgment โอเค กูรู้สึกว่าใช่เรานะ คือเห็นเขาจูงมือเราปะ คือเขารู้สึกว่าแม้ว่าสถานการณ์นี้นะคะ มันจะแบบว่า ยากเย็นสักเท่าไหร่ เขาไม่อยากปล่อยมือเรา อืม แล้วเขาก็ ตัดสินใจแล้ว judgment ที่จะทำมันให้เกิดขึ้นจริง แล้วก็รอวันที่จะได้รับอิสระ รอวันที่จะ เป็นอิสระทุกอย่าง จากสังคม จากทุกอย่างที่ตัดสินเขา เขาอยากจะทิ้งทุกอย่าง เขาไม่สนใจ แล้วก็อยากที่จะทำเรื่องนี้ให้มันเป็นจริง เออ อันนี้คือ energy นี้นะ อันนี้คือความลับของเขานะ ที่เขาไม่บอกอะ แต่ว่าเราก็รู้แล้วอะ เรารู้แล้ว แต่ไพ่ก็บอกเราทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ เราก็เป็น The Hangman ถึงรู้ก่อนก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมันนะคะ judgment เนาะ ฉะนั้นเรารู้ก่อนไปก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ อืม ในเรื่องนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นก็ยินดีถ้ากับคนโสดหรือคนที่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยินดีด้วย เพราะเขาอยากเป็นแฟนกับเรานะคะ แต่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาอยากเลือกเรานั่นแหละนะ แต่ว่าก็ต้องรอจังหวะเวลา มันมี timing ของมันนะคะ เวลาที่เหมาะสมเนาะ โอเค ยังไงคนกองที่สองก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับค่าทำนายนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ คนกองที่สอง ต่อไปคนกองที่สามค่ะ คนกองที่สาม คนที่เลือกไพ่ The Hierophant นะคะ ใบนี้เนาะ เรามาดูคำใบ้นิดนึง คำใบ้ คำใบ้ คำใบ้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ให้ไพ่บอกนิดนึง คำใบ้เนาะ ความสัมพันธ์นี้เป็น justice อืม อะไรอะ <laughs> King of Cups โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยกูรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ หนึ่งอาจจะเป็นคนที่เคยเรียนด้วยกันมาก่อนก็ได้นะคะ เคยเรียนด้วยกันเป็นเพื่อนกันเคยทำกิจกรรมอะไรด้วยร่วมกันมาก่อนนะคะ หรือว่าเคย คือเหมือนเราศีลเสมอกันยังไงไม่รู้ความสัมพันธ์นี้ หรือว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องก็ได้นะ แล้วก็เหมือนอายุเรากับเขาอาจจะต่างกันมากก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงตัดสินใจก็ได้ เออ เพราะว่ามันขึ้น Justice เนาะ มันเหมือนเป็นการชั่งเพชร ชั่งเพชรข้างหนึ่ง ชั่งไพ่ข้างหนึ่ง เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักในความสัมพันธ์ ก็ได้นะคะ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขารักเรานะ เออ เขารักเรานะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ วนๆเวียนๆกันบ่อยแล้วแบบ on on off off แบบว่าเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวไม่เงียบเดี๋ยวก็เงียบแล้วก็ไม่เงียบอะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือความสัมพันธ์เนาะ อาจจะยังไม่เคยได้เป็นแฟนกันมาก่อนก็ได้นะคะ คนกองนี้เนาะหรือว่าเคยเป็นแฟนแล้วเลิกกันไปแล้วก็ได้อย่างนี้นะคะ โอเคเรามาดูกันเลย คำใบ้ไม่ตรงฟังได้นะคะเพราะเราเลือกภาพนี้เนาะ Hierophant นะคะ โอเคกูขอดูหน่อยความลับอะไรเหรอคนกองนี้อยากรู้จัง ความลับ Temperance ขึ้นนะคะ กุ๊กมองว่าคนคนนี้มีความลับบางอย่าง เอ่อ แต่มันไม่เชิงความลับขนาดนั้น เพราะว่ามันดูไพ่มันดูสว่างเนาะ กุ๊กมองว่ามันมีความลับบางอย่างที่เหมือนเขายังทำไม่เสร็จมากกว่า ขอดูหน่อยคืออะไร โอเค ความลับนั้นก็คือ อ่า The Lover นะคะ ทำไมวันนี้คน The Lover มาดู เอ่อคลิปกุ๊กเยอะจังเลยช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์รักทางเลือกอะไรเงี้ย อากุ๊กมองว่าถ้าความสัมพันธ์นี้โสด คุณไม่ได้เป็นอะไรกันเลย ความลับก็คือเขาชอบเรา ชอบเราเลยนะคะ The Lover คือชอบเลย แล้วเขาอาจจะไม่เคยแสดงออกก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ สอง ความลับก็คือเขามีเสน่หากับเรามาก The Devil เอาเราออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ เหมือนว่าแบบคลั่งไคล้ ในเรื่อง สิบแปด บวกด้วย แล้วก็เหมือนมีความต้องการเราในเชิงนั้น เออ อันนี้คือความลับ ที่เขาอาจจะไม่เคยบอก ความลับอีกอันหนึ่งก็คือว่า เนี่ยมันขึ้น Three of Cups อีกแล้ว เขาอาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อนก็ได้ หรือเขาเป็นคนมีตัวเลือก อันนี้คือความลับนะ ที่เขาไม่เคยบอก แต่ถามว่าเขารักเราไหม เขารักเรา เออ แต่ว่าเหมือน นั่นแหละ อันนี้คือความลับของเขา ทีนี้ความลับของเขากูรู้สึกว่า อ่ะ ในช่วงนี้นะ ถ้าคนโสด ความลับของเขาก็คือนั่นแหละ เขาชอบเรานะ แต่ว่าเขาอะอาจจะยังเปิด option อยู่ เหมือนว่าก็อาถือเหรียญสองอันนะคะ แบบ เออ วนไปวนมา on on off off มามาหาหายกับเรา เพราะอะไร เพราะว่าเขาอะมีอีกคนนึงอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกำลัง เออ ศึกษาดูใจเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าในความสัมพันธ์รักทางเลือกเนาะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์รักทางเลือก ความลับของเขาก็คือว่า เขาเนี่ยดูเหมือนคนที่จะไม่ได้มีในเรื่องแบบนี้เนาะ เพราะไพ่เขาดูเป็นคนดีอะ เออ ไพ่เขาดูเป็นคนดีนะ ดูเป็นคนน่าเชื่อถืออะไรเงี้ย แต่กูรู้สึกว่า ความลับของเขาก็คือว่า ถ้ารักทางเลือกใช่ไหม กูรู้สึกว่าเขาอะ ขอดูหน่อย คือรักทางเลือกมันขึ้นมาแล้วแหละ กุ๊กเห็นชัดแล้วแหละว่ารักทางเลือก อันนี้คือความลับของเขา ถ้าเราไม่รู้ก็รู้ไว้เลยว่าความลับของเขาก็คือเขาเหมือนอยากมีทั้งสองฝ่าย เออ แล้วก็เขาอะ ความลับของเขาก็คือ เขามีบางอย่าง ในเรื่องของเงิน เออ ในเรื่องของเงินนะคะ กูขอดูหน่อย เขาอาจจะมีเรื่องของเงินกับอีกคนนึงก็ได้นะ คือตามไพ่เนาะ ถ้าเป็นรักทางเลือกอะไรเงี้ย เป็นความลับในเรื่องของเงินกับคนคนนั้น มันเลยทำให้เขากับคนนั้นอะยังผูกกันอยู่ โดยแฮงแมนนะ มันผูกกันไว้อยู่ เนี่ยคือความลับ เขาอะอยากจัดการเรื่องนี้มากนะคะ แต่ว่ามันมีในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนานาที่เขาจะต้อง ที่เขาบอกใครไม่ได้ เออ มันเป็นเรื่องเงินอะทุกคน อันนี้คือเรื่องเงินล้วนๆเลยนะ คนนั้นอาจจะช่วยอะไรเขาอยู่ก็ได้ กุ๊กไม่รู้อะ แต่คือว่ามันเป็นเรื่องเงิน แล้วก็มันเป็นฟีลที่ว่าเขาก็ยังพยายาม balance ความสัมพันธ์นี้เอาไว้ทั้งคู่ อืม โอเค ความลับอะไรอีกอะ คือกุ๊กไม่อยากอ่านอะไรแบบนี้อะ ขอความลับเรื่องอื่นมีไหมกับเราอะ ไม่มีเลยเหรอ เก้าไม้ โอเค มีเรื่องดีๆแล้วทุกคน ว้าว โอเค เดี๋ยวนะ คนกองนี้ โอเค ความลับที่กุ๊กถามนะ คือถ้าเขามีตัวเลือกหรือว่าถ้าเขาอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ทุกคนฟังได้ไม่ว่าสถานะอะไรเนาะ คือเขาอะวางแผนนะคะ ทุกคนฟังเลย มีแผนกับเรานะคะ ที่มองการไกลและในเรื่องของเรา ว่าเขาอะรักเรานะ และเขารู้ว่าเรากับเขาอะมันเป็นคู่ที่เหมาะสมเห็นปะ เห็นควันที่มันขึ้นไปแล้วเป็นหยินหยางนี่ปะ คือเขารู้ว่าเรากับเขาอะมันเป็นคู่ที่เหมาะสม มันเป็นคนที่ใช่ เขารู้หมดอะ ว่าเราเป็นโซเมทเขา และเขาก็คิดภาพนี้กับเรานะคะ คือการแต่งงาน การเป็นครอบครัว คือเขาเหมือนรู้มาก่อนด้วยนะเนี่ย คือคนเนี้ยคือคนที่ถือไพ่เนาะ เขารู้ อาจจะมีเซนส์หรือว่าไปดูหมอ หรือว่าดูดวงเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่าเราคือคนที่ใช่อะ ว่าจะมีลูกกันมีอะไรเงี้ย แต่ความสัมพันธ์เนี้ยไพ่บอกว่ามันต้องรอเวลา เนี่ยเห็นนาฬิกาทรายไหม แล้วเขาก็นอนตุยเย่ไปอย่างเงี้ย เพราะว่ามันยังมีปัญหาอยู่ ปัญหาข้างต้นก็นั่นแหละ ความลับที่กุ๊กบอกก็คือว่าในเรื่องของเงิน ในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ ที่มันทำให้เขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเราได้ นะคะ อืม แต่เขาอยากทำไหม กูรู้สึกว่าเขากำลังทำนะ เนี่ยเขาหมุนเงินเขาปั่นเงินเต็มที่เลยอะตอนเนี้ยหมุนเงินปั่นเงินเต็มที่ เพื่อที่เขาอะจะได้เป็น The Emperor นะคะ เป็นคนที่แบบมั่งคั่ง มั่นคงนะคะ มันเลยถึงจะเกิดภาพนั้นกับเราได้ เออ มันเป็น feel เนี้ยคนกองนี้ ฉะนั้นโอเคเขาก็คงแบบ รู้สึกอย่างเงี้ยกับเราจริง ๆนะคะ อืม รู้สึกอย่างเงี้ยกับเราจริง ๆ แหละ แล้วก็คิดวางแผนไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของเราอะเนาะ แต่มันอาจจะยังทำให้ไม่ได้ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ฉะนั้นคนกองที่สามนะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ